สำหรับภาควิชาภาษาอังกฤษนะคะ มีการจัดการเรียนการสอนเป็น สอง ระดับด้วยกันก็คือในระดับปริญญาตรีที่ศูนย์รังสิตแล้วก็ในระดับปริญญาโทที่ท่าพระจันทร์นะคะ สำหรับภาพรวมของการศึกษาในภาควิชาของเราก็คือว่าหลายคนอาจจะสงสัยว่าภาควิชานี้แตกต่างจากภาควิชาภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาศาสตร์อย่างไรนะคะ ภาควิชาของเราเนี่ยไม่ได้มุ่งเน้นการเรียนเรื่องทักษะภาษาอังกฤษเพียงอย่างเดียว ก็คือว่าจะมุ่งเน้นการเรียนเนื้อหาโดยผ่านการศึกษาตัวบททางวรรณกรรมที่เขียนเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนวนิยายเรื่องสั้นภาพยนตร์หรือบทละครนะคะ นอกจากนั้นก็คือพอเราเรียนตัวเนื้อหาแล้วเนี่ยเราก็จะต้องดูบริบททางประวัติศาสตร์ เศรษฐกิจการเมืองนะคะ หรือว่าบริบท ทางด้านสังคมที่อยู่แวดล้อมตัวเนื้อหางานวรรณกรรมนั้นๆนะคะ รวมถึงเราจะต้องฝึกการคิดวิเคราะห์วิจารณ์งานวรรณกรรมนะคะ โดยใช้ ทฤษฎีทางวรรณกรรมนะคะในการมาคิดวิเคราะห์นะคะ และสุดท้ายสิ่งที่เราเรียนกันก็คือการแปลนะคะ โดยเฉพาะการแปลวรรณกรรม แล้วก็การแปลบทภาพยนตร์ค่ะ
ภาษาและวรรณคดีอังกฤษนะคะ จะเรียนวรรณคดีอังกฤษหลาย ๆ ประเภทด้วยกันค่ะ มีกวีนิพนธ์ เรื่องสั้น นวนิยาย บทละคร ภาพยนตร์การ์ตูน เรียนหมดเลยค่ะ วิธีการเลือกนะคะก็คือจะเรียนงานชิ้นงานชิ้นเอกของนักเขียนที่ได้รับการยอมรับในระดับโลกค่ะ ยกตัวอย่างเช่น Great Gatsby นะคะที่ได้รับการยอมรับแล้วก็มีการดัดแปลงเป็นภาพยนตร์ เราก็จะได้เรียนนวนิยายเรื่อง Great Gatsby ค่ะ หรือว่าก่อนหน้านี้นะคะก็จะมี Harry Potter หรือว่า Hunger Game เราก็ได้เรียนเหมือนกันค่ะ ส่วนเวลาเรียนในห้องเรียนนะคะ เราจะมีการกำหนดกันก่อนว่าเราจะเรียนเรื่องอะไรและอ่านกันกี่หน้า ก็จะอ่านก่อนเข้าเรียนค่ะ พอถึงเวลาเข้าเรียนเราก็จะมาถกเถียงกันว่าเรื่องที่เราอ่านไปเนี่ยมีประเด็นไหนน่าสนใจบ้าง นักเขียนใช้เทคนิคใดในการเขียน หรือว่ามีประเด็นไหนที่ มีความคิดเห็นแตกต่างกันมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในห้องค่ะ หลังจากที่เรามีการตีความแล้วนะคะ เราก็จะมีการเขียนออกมาค่ะ บางครั้งก็จะเป็นย่อหน้าเล็กๆ บางครั้งก็จะเป็นเรียงความเป็นบทความ ซึ่งเวลาเราเขียนส่งเนี่ยเราจะเขียนส่งเป็นภาษาอังกฤษค่ะ
คุณสมบัติของนักศึกษาเอกภาษาวรรณคดีอังกฤษอย่างแรกนะครับก็ต้องเป็นคนที่มีใจรักการอ่าน เนื่องจากว่าในแต่ละเทอมเนี่ยมีสิ่งที่ต้องอ่านเยอะมาก แล้วสิ่งที่เราศึกษาเนี่ยก็คือวรรณกรรมและก็วรรณคดีนะครับการที่เราจะเข้าใจมันก็คือเราก็ต้องอ่าน ถ้าเกิดใครที่ไม่มีใจรักการอ่านเนี่ยก็อาจจะทำให้การเรียนในเอกเนี่ยค่อนข้างลำบากพอสมควร อย่างที่สองนะครับก็คือต้องมีทักษะทางด้านภาษาอังกฤษที่ดีครับ ภาษาอังกฤษนะครับเราใช้เป็นเครื่องมือในการเรียนการสอนนะครับ เพราะฉะนั้น การที่มีภาษาอังกฤษที่ดีเนี่ยก็ทำให้เราอ่านตัววรรณกรรมได้อย่างเข้าใจมากขึ้น แล้วก็สามารถเขียนถ่ายทอดความคิดออกมาได้อย่างดีครับ อย่างสุดท้ายนะครับต้องเป็นคนที่มีความคิดวิเคราะห์แล้วก็วิจารณ์นะครับหรือที่เรียกว่ามี critical thinking นะครับ การเรียนวรรณคดีอังกฤษของเราเนี่ยจะเรียนในระดับที่ลึกกว่าการอ่านจับใจความทั่วไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทักษะการคิดวิเคราะห์จึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากครับฟังดูอาจจะยากนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นทักษะที่สามารถมาเรียนแล้วก็มาศึกษาได้อาจารย์ก็จะเป็นผู้ช่วยแนะนำแล้วก็สั่งสอนเราครับก็อยากจะฝากนะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับก็อยากจะให้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของภาควิชาภาษาวรรณคดีอังกฤษของเราครับ
นอกเหนือจากการเรียนในห้องเรียนนะคะ ภาควิชาของเราก็ยังได้จัดกิจกรรมส่งเสริมความรู้ให้กับนักศึกษานะคะ ยกตัวอย่างเช่น เราจะเชิญผู้เชี่ยวชาญจากภายนอกนะคะ ที่มีความรู้เกี่ยวกับวรรณกรรมมาทำเวิร์กช็อปหรือให้ความรู้โดยการจัดงานสัมมนาวิชาการต่างๆนะคะ ที่เราทำเป็นประจำก็คืออย่างเช่น การเชิญผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการเขียนบทละครเวที แล้วก็การแสดงละครเวที มาให้ความรู้กับนักศึกษาในการจัดทำละครเวทีนะคะ เพื่อให้นักศึกษาได้ทำกิจกรรมโดยการนำเอาความรู้ที่เรียนในห้องเนี่ยมาประยุกต์ใช้ได้ทำเป็นกิจกรรมในทางปฏิบัติได้อย่างจริงนะคะ สำหรับความรู้นะคะที่นักศึกษาจะได้จากการเรียนเอกวิชาภาษาอังกฤษนะคะหนึ่งเลยก็คือเนื้อหาที่เกี่ยวกับงานวรรณกรรมนะคะในโลกของมนุษยศาสตร์เนี่ยสิ่งที่เราควรจะรู้ก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับตัวมนุษย์แล้วก็สังคมที่รอบตัวที่อยู่รอบตัวเรานะคะ นอกจากนั้น สิ่งที่เราจะได้รับก็คือความรู้ในด้านทักษะภาษาอังกฤษนะคะไม่ว่าจะเป็นทักษะการฟังพูดอ่านเขียนที่เราจะได้จากการเรียนในห้องเรียนรวมถึงการทำงานส่งอาจารย์นะคะ ส่วนทักษะอีกด้านหนึ่งที่คิดว่าจำเป็นมากๆทั้งในชีวิตประจำวันแล้วก็การเรียนการทำงานก็คือทักษะการคิดวิเคราะห์วิจารณ์นะคะที่เป็นทักษะที่นักศึกษาควรจะมีนะคะในการใช้ชีวิตค่ะ นอกเหนือจากกิจกรรมแล้วนะคะถามว่าถ้าเกิดนักศึกษาเนี่ยจบจากเอกเราไปแล้วเนี่ยสามารถทำงานไปประกอบอาชีพอะไรได้บ้างนะคะ ความรู้ที่ได้จากภาควิชาของเราเนี่ยสามารถนำไปประกอบอาชีพได้หลากหลายนะคะทั้งที่เป็นความรู้ที่เกี่ยวข้องกับงานวรรณกรรมโดยตรงเช่นการไปเป็นบรรณาธิการในสำนักพิมพ์วารสารหนังสือต่างๆนะคะหรือว่าไปเป็นครูสอนวรรณกรรมเป็นนักแปล บทภาพยนตร์หรือว่าแปลงานวรรณกรรมก็ได้หรือว่าสามารถไปเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นในสาขาเดียวกันนะคะ นอกจากนี้เราสามารถที่จะใช้ความรู้ที่เรามีทักษะภาษาอังกฤษเนี่ยเอาไปใช้ในการทำงานได้เช่นไปเป็นไกด์หรือว่าไปเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินไปทำงานในโรงแรมหรือว่าบริษัทใหญ่ๆที่สามารถใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารก็ได้นะคะ หรือเราจะไปประกอบอาชีพที่อาจจะเป็นอาชีพอื่นไปเลยโดยการใช้ทักษะที่สำคัญอีกอันหนึ่งที่เราได้จากการเรียนในภาควิชาก็คือทักษะในการคิดวิเคราะห์วิจารณ์ค่ะกล้าพูดกล้าแสดงออกนะคะมาใช้ในการประกอบอาชีพอันนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งทักษะที่สำคัญนะคะที่สามารถนำเอาไปใช้ได้ก็ ขอให้ทุกคนนะคะที่สนใจ ที่จะศึกษาเรื่องของวรรณกรรมนะคะมีการ รักการอ่านหนังสือนะคะหรือว่าอยากจะแชร์ความคิดเห็นว่าตัวเองได้ไปอ่านได้ไปดูอะไรมานะคะก็ขอเชิญชวนน้องๆทุกคนนะคะตรงนี้ให้เข้ามาร่วมเรียนในเอกของเราค่ะ
It might seem crazy what I'm about to say. Sunshine, she's here. You can take a break. I'm a hot air balloon that could go to space.